ตรวจสอบโครงการจัดทำซุ้มสะพานลอยเฉลิมพระเกียรติของอบตราชาเทวะนะครับที่ใช้งบประมาณกว่า สามสิบห้า ล้านบาท แต่กลับใช้งานไม่ได้
มันก็เสียดายงบประมาณอะเนาะแทนที่จะเอาไปใช้ทำอย่างอื่นที่มันเกิดประโยชน์มากกว่านี้อะ
คดีทุจริตจัดซื้อรถดับเพลิงของกทมศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาให้ชดใช้เงินกว่า ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ย
คดีบ้านเอื้ออาทรมีนักการเมืองหลายคนตกเป็นจำเลยในคดีนี้
ศาลมีคำตัดสินจำคุกนายวัฒนา เก้าสิบเก้า ปี ฐานเรียกรับสินบนค่ะ
ร่วมเป็น Active Citizen สแกนยันกันโกงปราบปีศาจร้ายทำลายชาติด้วย Act เอ ไอ อาวุธต้านโกงของคนไทยทุกคน สะดวกใช้งานง่ายเพียงคลิกเดียว เริ่มสู้พร้อมกัน สิบเก้า สิงหาคม และ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ กับเวทีเสวนาออนไลน์ ผู้นำระดับจังหวัดและระดับท้องถิ่น ทางไลฟ์ Facebook องค์กรต่อต้านคอร์รัปชัน และมาเจอกันวันรวมพลังกับผู้นำเหล่านี้ ในงานผู้นำกับการปราบโกง หก กันยายนนี้ที่สถานีกลางบางซื่อโซนประตูสี่ แล้วพบกัน